ผมจะไปส่งทรายส่งหินให้กับไซต์งานก่อสร้างทางแคบๆนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม อ่าเดี๋ยวขับสิบล้อไปส่งทรายส่งหินแล้วกันนะวิดีโอนี้มันอาจจะมีทรงมีสิวกันบ้างนะขออภัยด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ พระเจ้าเอ้ยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการไปส่งทรายส่งหินนะครับคุณผู้ชมครับส่งหินส่งทรายนะครับคุณผู้ชมครับมา แล้วผมมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมอยู่ที่ไหนของโลกวะเนี่ยอ๋อตรงข้างล่างนี้ใช่ไหม อ๋อมีฟาร์มม้าด้วยนี่ว่า ใช่เหรอนี่คือฟาร์มไหนวะอ๋อนี่เหรอฟาร์มม้าใช่ไหมเนี่ย อ๋อเปิดไม่ได้อีกพระเจ้าแล้วฟาร์มอะไรวะเอ้า โอ้โหนี่มึงเลี้ยงม้าแค่นี้นะอ๋อฟาร์มวัว ที่เพาะพันธุ์วัวเหรอ อ๋อยังไงวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยอะ คืออะไรวะเนี่ยเอาไหนไหนไหนพี่มาสักตัวดิ อ๋อสูงสุดแค่หนึ่งตัวนะครับ โอ้โหพระเจ้า มันน่าสงสารไหมเนี่ย ไว้มีเสียงร้องด้วย เอาเดี๋ยวไม่มีเพื่อนเดี๋ยวไม่มีเพื่อนเอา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  เอาไอ้นี้ไปสักตัวนะไอ้นี้น่ารักดีว่ะ หน้าตามันซื่อบื้อดีนะครับ <laughs> ไอ้มีนอนด้วยเหรอ โอ้แล้วไม่มีคอกใหญ่ๆให้เขาอยู่เลยเหรอโอ้โหโกดังนี้ก็เอ้านึกว่าโกดังเข้าไม่ได้ อันนี้คือฟาร์มอะไรอ๋อฟาร์มวัวหมดเลยนี่ว่าโอ้เครื่องรีดนมวัวโอ้พระเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาส่งเออผมพาส่งวัวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาทำวิดีโอส่งวัวก่อน เออนี่นี่เนี่ยผมชอบมากเลยคอกวัวแบบเนี้ย นะผม เออเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอหน้าพาส่งวัวก่อนไหมคือเราเอ้ยเออเราพาส่งหมูไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาส่งวัวนะอ๋อนี่คือคอกวัว ไอ้เมื่อกี้คือที่อะไรวะที่เพาะพันธุ์วัวเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ย นะครับผมนี่คือฟาร์มเขาทำกันจริงๆจังๆแบบนี้เลยนะครับดูดูดูโกดังเขาเดี๋ยวโหสุดยอดจัดอะ สุดจัดประหลัดบอกอ่ะคุณผู้ชม อันนี้ทำไมมันล้มอย่างนี้เนี่ย เอาเดี๋ยววันนี้เป้าหมายของเราก็คือเดี๋ยวจะเราจะไปส่งอ่าสินอ่าส่งหิน ให้แก่ลูกค้านะครับส่งหินส่งทรายนะไม่รู้จะไปเอาที่ไหนเหมือนกันนะครับผม อ่าวันนี้เอาอีซูไปแล้วกันนะครับอีซูเฮ้ยจ้าจ้าเงินไม่พอ มันเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยเชี่ยสองแสนเลยเหรอวะ เจ้าเอ้ยแปดสิบล้านมาดิหน่วย สิบร้อย เอ่อสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเฮ้ย เอ่อสิบล้าน โอ้ยนี่มันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเอา อ๋อแปดสิบล้านเรียบร้อยครับผมก็ถามว่าทำไมผมถึงเอาแปดสิบล้านงั้นเหรอก็ ไม่รู้ว่าอยากได้แปดสิบล้านนะครับผม บางคนเขาจะชอบเก้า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 ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราไม่นะเราแปดสิบล้านพอแล้วนะแปดสิบล้านก็เหลือเฟือแล้วนะครับผม อ่า เรามีเงินสูงสุดได้อ่าพันล้านทอนบาทหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเงินสูงสุดในเกมนี้นะ เฮ้ยแต่ว่าเรามันก็มีได้เรื่อยๆแต่ว่าไอ้นี่มันจะแสดงผลแค่พันล้านทอนบาทหนึ่งนั่นนั่นก็คือเก้าเก้าร้อยล้านเก้าเก้าร้อยล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับผมไปครับไปเดี๋ยวผมพาไปอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวพาไปรับหินรับทรายก่อนว่ารับไหนดีวะเนี่ย โอ้โหมันไม่มีที่รับเลยวะ มีที่รับตาคนมาเลยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับตรงนี้แล้วกันนะ เออเดี๋ยวตรงไปแล้วกันนะครับผม เอาคุณภาษาไทยเคยเขียนเรียงความครับผมคุณผู้ชม อ่าเราจะต้องออกออกซ้ายไปแล้วกันนะครับถ้าออกขวามันทางตันนะครับผม เดี๋ยวพาไปทางแคบๆเลย ภาษาไทย เฮฟเฮฟ เฮฟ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  เย้ ทางไหนวะไปทางไหนวะไปทางไหนวะเอาตรงไปอีกนะครับ แอร์โฮสเตส สุสาน อุ้ยคุณผู้ชมมีสุสานด้วยวะ เราต้องเคารพไปเนี่ย น่าจะสุสานปลอมหรือเปล่า กล้าเข้าไปดูไหมเนี่ยไม่กล้าเข้าไปดูอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปดู <laughs> ไม่ขนาดในเกมไม่ยังกลัว แต่หนูกาบอกอาย ประเทศไทยมีอยู่นะครับแต่ไม่เยอะนะครับผม ไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อตรงไปอีกนะครับ โอ้นู่นนู่นนู่น ตรงนี้น่ามาเกี่ยวดีกว่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับแมวลาโอ้นี่คือแปลงนาเหรอ เอ้ยใช่วะ ใช่ปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้นี่ผมมาเอาอะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย นี่เป็นโรงงานอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วที่ไอ้นี่อยู่ไหนวะ ที่รับอ่าซื้อหินซื้อทรายอ่ะพระเจ้าโอ้ตรงนี้มันก็บั๊กมีแต่ที่บั๊กบั๊กนะผมแถวนี้เราไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มีแต่ที่บักบักแบ็คครับผม เดี๋ยวเราตรงไปก็ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นทางอยู่ แบ็คครับผม กูอ่านแล้วหลง ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความครับผม เดี๋ยวไปเอาหินเอาทรายก่อนนะครับจะเอาได้เอาไปส่งให้ลูกค้าเขากำลังสร้างบ้านอยู่ ไปทางไหนวะเนี่ย บอกกาบอกครู อ่าเอ๋เราต้องออกซ้ายนี่หว่า อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้อ๋อเราต้องวิ่งตามไอ้นี้ไปเลยวิ่งตามอ่าแปลงนาไปเลย ใช่ปะ วิ่งตามนาไปเลย ทำไมไม่ให้มันให้มาทางนี้วะเนี่ย โอ้โหทำไมมันให้มาทางนี้ไปไหนวะแล้วทางตันปะเนี่ย ทางจะตันเว้ยไปได้แต่ทางจะตันเว้ย ทางจะตันนะขอร้องนะ อ๋อไม่ตันครับยังไม่ตันครับ อ่าเดี๋ยวเราไปรับหินรับทรายกันเลยครับผม จะไปเสียงมันเป็นอย่างนี้วะ เสียงรถดำป้าอะไรวะ เดี๋ยวเราเข้าเอาเข้าทางนี้ไงนี่ไงหินทรายเต็มเลยเลยเนี่ย โอ้ไม่บักกระจายแล้วว่ะ โอเคเดี๋ยวเรา รอให้รถตักให้แล้วกันนะผม ไปพี่พี่พี่วิ่งทะลุรถผมพี่ เดี๋ยวผมรอให้เขาตักให้แล้วกันนะโอเคเพราะฉะนั้นเราจะตัด โอเคตัดมาตรงนี้เลยนะผมก็จะมี อ่าทรายขาวนะครับแล้วก็หินนะครับผมหินหิน <laughs> นี่พี่พี่จะเอาหินไปก่อสร้างแล้วพี่จะเอาไป ถมที่เดี๋ยวพี่โอ้โหพระเจ้าหินก้อนอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชม โอ้โหป้า มา เดี๋ยวเราจะไปส่งตรงนี้แล้วกันนะครับทาง ตรงไหนวะอ่าเฮ้ยชิบหายแล้วตรงไหนวะ เออเอ๊ะตรงไหนวะคุณผู้ชมชิบหายแล้วอ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ๋อมัน อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ไปครับไป โอ้โห เฮ้ยจ๊ะ รถไม่เดิน โอ้พระเจ้าเออรถบัส โอ้มันหนักเกินอ่ะ โอ้มันหนักเกินไป โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้โหพระเจ้าโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมอันนี้ก่อนโอ้โหมันหนักเกินโอ้อะไรวะได้แค่นิดเดียวเอง มาไปเดินไป โอ้ยผมขนาดผมเอาออกตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้เหมือนหน้ามันบั๊กเลยว่ะคุณผู้ชมเหมือนอันนี้ผมเอาออกแบบ เอาออกเยอะมากนะครับอ่าไปได้อยู่ ผมเอาออกแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย ผมว่าขึ้นเนินนี่ไม่ไม่ไหวว่ะเอา ไม่น่าไหวครับ มันบั๊กครับรถคันนี้มันบั๊กเวลาใส่เยอะๆแล้วมันจะบั๊กนะมันบั๊กบั๊กหนักนะครับผม หนักแล้วมันก็วิ่งไม่ไหวอ่ะ อืม สวยจัดเลยว่ะ สวยจัดเลยว่ะไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม ไม่ไหวครับไม่ไหวโอ้โหแล้วเป็นเนินแบบเนินยาวๆซะด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ไม่ไหวครับอือหือ อ่าเอาออกไปดิ เอาออกไหวไหม ข้างหน้าเบาข้างหลังหนักนะ นี่แค่แบบว่าแค่สามหมื่นเองนะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องถอยเข้าไปอีกนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่เดินหน้าเข้าไปนะครับผม โอ้หนักจัดเลยว่ะ อือหือ อือหืออือหนักจัดเลยหนักจัดเลยหนักจัดเลย ว้าวว้าวอึ๊บอ่า หินมาส่งแล้วครับหินมาส่งแล้ว หินมาส่งแล้วครับพระเจ้าครับ มาส่งแล้วครับพระเจ้า <laughs> พระเจ้า อ๋อนี่ไฟแดงไฟเขียวด้วยนี่หว่านี่ไฟเหลืองให้ไปได้ใช่ไหมฝั่งเราไปได้ใช่ไหม อ๋อฝั่งเราไปได้ฝั่งนี้ก็ไฟเขียวไปได้อ๋อมีไฟแดงไฟเขียว เฮ้ยเฮ้ยผมเลยซอยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะเบรกไว้ก่อนโอ้โหเลยจริงด้วยว่ะ โอ้พระเจ้าเออมันหนักหนักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไป เราไปเลี้ยวข้างหน้าก็ได้เออเลี้ยวมันตรงนี้เลยเว้ย นี่นี่ทางนี้ไปได้อยู่ คือมันหนักแบบหนักเลยครับหนักเลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่ชนแล้วชนอีกโอ้อะไรวะเนี่ย ฮึดเอา อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เออปึ๊บโอเคไปแล้วครับผม เฮ้ยชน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  ไปครับไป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  ไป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  ไหนวะซอยไหนวะ ซอยนี้ซอยนี้อ่ะ เดี๋ยวผมต้องล็อกลูกด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวล็อกล็อกลูกก่อนล็อกลูกก่อนอ่า กึ๊บอ่ะล็อกลูกเรียบร้อย ถอยครับถอยทีนี้โอ้โหพระเจ้าเอ้ย ถอยครับถอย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 โอ้ถอยไม่ไปเลยว่ะเฮ้ยมึงเลี้ยวให้หน่อยดิ โอ้ยอะไรวะข้างหน้ามันเบาจัดเลยว่ะเอางี้เอางี้เดี๋ยวเราเอาเอาเอาข้างหลังเอาข้างหลังเบาๆข้างหน้าหนักดูดิ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะมามามา ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ข้างหน้าจะหนักกว่าข้างหลังนะครับ โอ้มันเลี้ยวไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันเลี้ยวไม่ได้เลยว่ะ <laughs> มันเลี้ยวไม่ได้มันจะเลี้ยวเราจะไปยังไงวะเนี่ย คือมันมันเลี้ยวไม่ได้เลยว่ะ อือ คือมันคือมันคือมันเลี้ยวไม่ได้เลยนะครับ เออโอ้อะไรวะเนี่ย คือล็อกลูกรถแบบเลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะต้องต้องใช้ตัวช่วยนะครับเอา เอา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  เอาเอาเอาไปดิไปดิ มันแคบทางแคบจัดเลย แล้วรถหนักด้วยประเด็นน่ะ โอ้โหรถหนักเลยนะ อ่าไปดิไปดิไปดิ ผมล็อกลูกด้วยไงประเด็นน่ะคุณผู้ชมผมล็อกลูกด้วยนะครับ อ่าเพราะถ้าถ้าไม่ล็อกมันมันถ่ายไม่ได้ครับผม ไปดิ โอ้อะไรดูมันจิ๊กจิ๊กจักจักอยู่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ผมใช้พลังวิเศษล้วนๆเลยนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเพราะฉะนั้นเราถอยทางตรงดีกว่านะครับ คือผมลืมไปว่ารถคันนี้มันบั๊กเวลาใส่เยอะๆแล้วมันจะบั๊ก แหมถ้าผมรู้ผมผมลืมไงผมไม่รู้ รู้อยู่แต่ลืมก็เดี๋ยวถ้าถ้ารู้ก็ ถ้าถ้าถ้าไม่ลืมก็จะเอาจะเอาคันอื่นมาแล้วนะครับ แมตตาจิมัตโอ้โหพระเจ้าเดี๋ยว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  ออกดีหักหักออกดีหักออกดีหักออกดี เอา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  โอ้โหดูซากรถเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม โอ้ติดอีกแล้วว่ะ ผมติดว่ะคุณผู้ชมผมติด โอ้เดินหน้าก็ไม่ได้พระเจ้าเออผมติดเนี่ยผมไปไหนไม่ได้เนี่ยกระโดดก็กระโดดไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกทีนะครับผม อ่า ถูถูไถไถ ปึ๊บอ่ะออกได้แล้ว โอเคผมออกได้แล้วนะครับ ถูถูไถไถนะครับแสบๆคันๆนะมันมันปนกันไปนะครับอ่าคุณคุณผู้ชมเคยฟังไหม <laughs> คุณผู้ชมเคยฟังอยู่แล้วล่ะนะครับผม มันมันปนกันไปเอาออกก็ออกไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที ไปไปไป แม่งถอยยากชิบหาย แต่จริงเรามากลับรถตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ มาแล้วครับถอยมาแล้วครับโอ้แคบจัดเลยลูกพี่เอ้ยลูกพี่ให้ผมทำอะไรเนี่ยพี่เอ้ย มาส่งหินครับใส่พุ้ย ส่งหินใส่การก่อสร้างครับส่งหินใส่การก่อสร้างให้ผมเอาดำไว้ไหนครับมึงพี่อย่าบอกนะว่าให้ผมเข้าไปอีกเนี่ยพี่เอ้ยมันไม่ไหวแล้วนะพี่นะ มันไม่ไหวแล้วนะโอ้พระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหลบมาฝั่งนี้ครับเอออันนี้เอาออกได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้เหรอ โอ้พระเจ้าเออเอาออกไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมครับ อ่าถอยครับถอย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  มาครับมาโอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่า เรียบร้อยครับผมอ่าผมเดี๋ยวก็จะปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับก็ ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเรามาส่งแล้วนะครับเดี๋ยวเขายังเดี๋ยวเขาให้เขาเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนเราค่อยดัม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมสวัสดีครับมีคนบอกอัดยี่สิบ ยี่สิบสองนาทีไปเลยนะครับผม ไปครับผม